สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับแมวลายนะคะอีกมาสรุปเลขฮานอยนะคะ4ฮานอยในคลิปเดียวกันคุณผู้ชมคะก่อนจะเข้าไปรับชมฝากเตือนคุณผู้ชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะคะแมวลายก็ ฝากคุณผู้ชมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแมวลายพารวยนะคะกด Subscribe ถ้าคลิปมีประโยชน์คุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมคะเราก็มาสรุปเลขเมื่อวานนะคะเมื่อวานก็ยินดีกับคุณผู้ชมที่ติดตามแมวลายด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขลาวพัฒนานะคะเลขเราก็มา33นะคะส่วนเลขฮานอยนะคะก็มา2442นะคะก็เป็นเลขเน้นด้วยนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมกลับเลขนะคะคุณผู้ชมก็จะได้3ตัว2รอบเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเมื่อวานแมวลายก็ยินดีคุณผู้ชมที่ติดตามแมวลายด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแมวลายนะคะ เราก็มาสรุปเลขวันนี้เลยนะคะ82054นะคะเลขในตารางนะคะ8228 2002 8558 4554 2442 8448นะคะเลขเรามี4รอบนะคะ4ฮานอย8รอบนะคะคุณผู้ชม4ฮานอยนะคะ8ช่องนะคะเลขมีโอกาสที่จะมาทุกช่องช่องละหลายรอบนะคะคุณผู้ชมแมวลายทำคลิปรวมนะคะคุณผู้ชมเลขเรา เข้าหลายช่องนะคะคุณผู้ชมคะแมวลายทำคลิปรวมนะคะไม่ได้ทำคลิปแยกนะคะเลขมีโอกาสที่จะมาหลายช่องนะคะคุณผู้ชม เลขเบิ้ลนะคะก็ตามตารางเลยนะคะเลขเบิ้ลก็คือเลขตัวของเขาเองนะคะเลข เด่นวันนี้นะคะเลข4กับเลข8นะคะเลข4กับเลข8 8 4 4 8นะคะ4 8 8 8 4 4นะคะเลข5ตัวมีโอกาสเข้ามาหลายรอบนะคะถ้าคำนวณถูกต้องนะคะเลข5ตัวถ้าคำนวณไม่ถูกต้องนะคะเลขอีก5ตัวนะคะคุณผู้ชมขึ้นอยู่กับการคำนวณด้วยนะคะการคำนวณก็มีผิดพลาดได้นะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าคำนวณวันไหนก็อาจจะไม่เข้าก็ได้นะคะก็อาจจะหลุดได้นะคะคุณผู้ชมเลขมีโอกาสที่จะ ผิดพลาดได้นะคะที่จะหลุดจะพลาดได้นะคะคุณผู้ชม เราก็มาสรุปเลข3ตัวนะคะชุดแรกนะคะ0 2 4 4 2 0 0 2 5 5 2 0นะคะ028820นะคะ045540นะคะ048840 058850นะคะ245542นะคะ248842นะคะ ชุดถัดมานะคะ258 852 2 4 5 8 8 4 5นะคะคุณผู้ชม แมวลายขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วเข้ามาคอมเมนต์ดีๆให้กับแมวลายให้กำลังใจทางช่องแมวลายพารวยนะคะ ก็กำลังใจก็สำคัญนะคะก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะถ้ากำลังใจดีๆนะคะคุณผู้ชมคะเรามา สรุปเลข2ตัวชุดแรกนะคะ0220 0440นะคะ แมวลายขอเน้น0220เลยนะคะคุณผู้ชม ชุดถัดไปเลยนะคะ0440 0 0550 0880นะคะคุณผู้ชม มาลาขอเน้น0550นะคะคุณผู้ชมคะ0550นะคะ2442 2552นะคะแมวลายขอเน้น2442นะคะคุณผู้ชม2882 4554นะคะแมวลายขอเน้นชุดนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ4884 4884 5885นะคะแมวลายขอเน้น5885นะคุณผู้ชม สำหรับเลข2ตัวก็สรุปได้ประมาณนี้นะคะ เราก็มาสรุปเลข วิ่งรูดนะคะ19ประตูนะคะ4กับ8นะคะคุณผู้ชมสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะคะ 0 กับ 2 นะคะฮานอยเฉพาะพิเศษนะคะคุณผู้ชม0 กับ 2 นะคะคุณผู้ชม ก็สรุปแต่ละช่องให้แล้วนะคุณผู้ชมดูคลิปให้จบแล้วดูคลิปให้จบดูให้เข้าใจนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะสับสนก็ได้นะคะคุณผู้ชมเลขแต่ละช่องก็เจาะให้แล้วนะคะก็วิเคราะห์ให้แล้วนะคะ ในแต่ละช่องนะคะในเลขวิ่งรูดนี่นะคะคุณผู้ชม ก็จับมาให้แล้วนะคะคุณผู้ชมดูคลิปให้จบฟังไปด้วยนะคะทำความเข้าใจไปด้วยนะคะขออภัยนะคะที่ท่านไม่เข้าใจนะคะคุณผู้ชมแมวลายก็สรุปได้ประมาณนี้แหละนะคะคุณผู้ชมฮานอยปกติ4 กับ 5 นะคะฮานอยปกติ4 กับ 5 นะคะ5 กับ 0 นะคะฮานอย VIP นะคะก็สรุปได้ประมาณนี้นะคะทั้งหมด4ฮานอย5ฮานอยหรือเลขกำลังวันนะคะคุณผู้ชมฝากติดตามเลข รัฐบาลไทยนะคะแล้วก็จะตามมาด้วยเลขลาวพัฒนานะคะเลขออมสินด้วยนะคะคุณผู้ชมแมวลายก็ฝากคุณผู้ชมติดตามคลิปของแมวลายด้วยนะคะขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งช่องแมวลายพารวยนะคะก็ขอให้คุณผู้ชม โชคดีร่ำรวยนะคะมาพบกับแมวลายใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ